ว,นนวันที่28พฤษภาค,าคม2568เป็นวันที่28ที่ข้าพาเจ้าอันชาดาจันทราสถาพรขอถวายเสียงสวดสาทยายพระสูตรพระปริรมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วย หนึ่งบทจาระรัตนรไรอระหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระขวรนตังอภิวาเทมิสวัสดขาตูพระ,พววะควัตาธรมูธรรมังน้มัสสมิสุปฏิปันโนพระควัโตสาวกสังโคสังฆน้ามานสองบทบูชาพระไยรีพินาศอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรงังปริมิพุโต คุเนหิทาระมาโนธานิปารมิหิจัติสติยาวชิวังอาหารพุทธังทรมังสังคังสรนังคัโตปูเชมิระตันตยังทรมังจรามิโสทินา สามบวสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสาสนันตุสักขาโมคขทังสเคกาเมจรูเปคิริกะรตเตจันตตดิเขวิมาเนทีเประเทจคามีตรุวนาคานเคหาวัทุมหิเขเตภูมาเชยันตุเทวาชาลัทธาวิสเมยักขะคันทัพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานางสาธโวเมสนันตุธรรมสวนณากา กาโลอายามปัทันตาธรรมะสาวนาการุอายามปัทันตาธรรมะสาวนาการุอายามปัทันตาสี่บทสวดปุภะพาคานามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหบทสวดไตรสรณคมนาปาทะ พุทธังสรนณังขชามิธรรมังสรณังขชามิสังคังสรนณังขชามิทุติยมปิพุทธังสรนณังขชามิทุติยมปิธรรมังสรนณังขชามิทุติยมปิสังคังสรนณังขชามิตติยมปีพุทธังสรนณังขชามิตติยมปิธรรมังสรนณังขชามิตติยมปิสังคังสรนณังขชามิ ขกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวชีนะสวทิเมโหตุสปทานัตถิเมสรนังอัญญังทำมุมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวชีนะสวทิเมโหตุสปทานัตถิเมสรนังอัญญังสังฆูเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวชีนะสวทิเมโหตุสปทา เกิดตัวสวดติรตนะปนามคาถาพูดทางนับในรัตนพูตสรีระจิตตัง ธรรมมังนะเมรตนาผู้ตาวิสุทธิสารังสังขังนะเมรัตนภูตาวุสีลาทิฏฐิเอตังนะเมติร,ตา,ราตานังระตะนตยาวหังสามมาสมูสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะ,ะวะสปวัตตังอสุมิตยมหิปีกเทวะยะถาติทันเตเอกังวินาตาิตะเรสมะสมามภเวนะโลเกกทาจิจะชิเรนจะปาตุภูตัง คำภีระยานวิสยาังอภิทุทัสถังวินยุหิปันธิตาชาเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกตันจุปลาลภานิยังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายนาเมหิยีวชนะตายะสุวิสุตตามปิสมุปัสตังมณสิสุทธปะปสาทฐานัง ปุญญาติกานะมะสมุตตมะปุญญะภูมังทุกขาปรโมจนะมุขาจารานางคตานางังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพานะสัชิกริยายุปนิสะสะยะัตถัง สัมมากเกเรสมาละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐากุสเลหุป,ปะเสวนียังปาเนหิจาปิสระนางคมณียะเมวะตัสมาหิตตังติรตนะนางสระนางตัมหะรติงิังงวนะเนสุ นามัสมานากูเชมะจาปิสสตังสุปะสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสตารตาจ่ะพุนเยนะตัฏฐะสุกเตนะสุขิภเวมุเตเชนะตัสสะจสถาปิสุวัธิโหตุโยเจทะธรรมวินัยยมหิปมาณภูโตโลกุตลาพิสมยโยนิยปโตสุพชังตัสโสปนิสยะจะยายะายามปิโหตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปสาทตกาโร นมักกรารทธิคธาถาโยจักุมาโมหามาลาประกัดโทสามังวพุทธโทสุขโตวิมุตโตมารสาป,ปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะต่างวิเนยัง พุทธังวรันตังศีระสา,ามามิโลกาสาัสะนาทันจะวินายกัญจะตันเตชาสาเตชยสิทธิโหตุสะพันตรายาจะวินาสเมนมตุธมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัุตัสเสสิโลกัสาวิสุทธิมักขังนิญญานิโกธรรมธารสะทาร,าาทารีสาตาวะโหสันติกโรสุสจินโนธรรมังวรันตังศีระสา,ามามิโมหัป,ปะทาลังอุป,ปสันะทาหัง ตันเต,ตเชัสเตชยสิทิหตุสัพพันตรายาจาว,วินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขัตตาโนโคโยโลกสัสปาปูปะกิเลสชาเชตาสันโตสัย,ยังสันตินิโยชะโฌจักตวขาตะมมนาวิถิตัางปรโรติสังฆังวรันตังสิระสาราม,ามิพุทธานุพุทธังสมะสีละทิฐิงตันเต,ตเชัสเตชยาสิทิหตุสัพพันตรายาจาว,วินาสเมนตุ ก้าบวชสวดนโมกาละอัฏกขคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสามเหสิโนนโมอุตมะธรรมะสวะขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสปิวิสุทธะสีลาทิทิโนนโมโอมาตายรัตสะรตนายัสสะสาธุกังนโมโอมากะ ตีตัดสัตัดสาวัตถุตยัสปินะโมกาลปภา,าเวนะวิขัดฉันตุอุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสวัที่โหตุสพภทานะโมกาละสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชาวา